นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนามัสสามิ ขอโอกาส จากพระเดชพระคุณ พระครูโอภาสปัญญาภิวัฒน์ ประธานสงฆ์ คณะสงฆ์พระเถระ ทุกรูป และก็ขอความเจริญในธรรม เจ้าภาพ เจ้าศรัทธาทั้งหลาย สำหรับญาติโยมที่อยู่ข้างนอกยังไม่เสร็จพิธีเด้อ ยังไม่ได้รับพร พระสงฆ์ยังไม่ได้ให้พร บางคนมาถวายเสร็จก็กลับเลย กลับไปที่โรงทาน กลัวอาหารหมดบ้าง ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนากับเจ้าภาพกฐินในปีนี้ ขออนุโมทนายินดีด้วยแสดงว่าคุณโยมนี้จะมีอายุยืน ด้วยอานิสงส์ในการทอดกฐินนี้ ขอให้เป็นพลังนะคุณโยมนะ อายุแปดสิบเก้านะล่างหรือบนโยม อายุแปดสิบเก้าปี ที่พระองค์ตรัสว่ากาเลนะทันติสปัญญาวทัญญูวีตมัจฉลา กาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุวิปัสสันนมานา มันไม่ใช่เวลาฉันนะโยมอันนี้มันเป็นเวลาพูด เอาไว้ทีหลัง
ถ้างั้นตัวไหนเอาสาม เอาสาม
ญาติโยมเป็นผู้มีสติมีปัญญา ปราศจากตนีมีใจเลื่อมใสแล้วในพระอริยเจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้ตรงคงที่ บริจาคทานทำให้เป็นของที่ตนถวายแล้วในการนิยม ในการสมัยทักขิณาทานของทายกทายิกานั้น ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ เนี่ย อานิสงส์กฐิน ดังที่เราได้ยินแล้ว ที่พระท่านพูดบ่อยๆอานิสงส์ห้าประการ อาตมาก็พยายามนึก อานิสงส์ห้าประการนี้มันมีประโยชน์อะไรบ้างนโยม มีประโยชน์สำหรับโยมไหม บางคนอาจจะมีบางคนอาจจะไม่มี อย่างเช่นว่าย่อมมีกิตติศัพท์อันดีงาม ย่อมเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายอย่างนี้ มีประโยชน์กับเราไหม นั่งอยู่นี่นะใครจะลงสมัครผู้ใหญ่บ้านบ้างมีโยมมีไหม ใครจะลงสมัครกำนันไหม ใครจะลงสมัครสจไหมใครจะลงสมัครสสไหม เนี่ย เราเป็นที่รักของคนหมู่มาก เราถึงจะได้อานิสงส์ตรงนี้ ถ้าเราเป็นผู้ที่มีรายได้มาก ก็ไม่เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ได้ยินข่าวว่าคนไหนมีรายได้เกินสองหมื่นห้าเนี่ย จะไม่ได้เงินดิจิตอลนะโยม เนี่ย แล้วนั่งอยู่นี้นะใครล่ะจะเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ใครเป็นเทวดาล่ะ อะ เทวดาก็อาตมาก็นึกนึกว่า เทวดาคือนายก รัฐมนตรีเหรอ ที่จะมอบงบประมาณให้เราคนละหนึ่งหมื่นบาทอาตมาก็ยังนึกอยู่รวมทั้งพระด้วยหรือเปล่านิยม พระก็คนเหมือนกันนะ เนี่ย ถ้านั่งอย่างนี้เราก็ไม่ได้อานิสงส์ อ่าเราก็ไม่เป็นที่รัก อ่าเพราะเรามีรายได้เยอะกว่าสองหมื่นห้านะโยม ถ้าอยากได้ก็ทำรายได้ให้มันน้อยลง แล้วเราก็จะเป็นที่รัก ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ญาติโยมไม่ต้องไปอยากได้หรอกโยมหาให้ได้มากกว่านั้น หาให้เหลือกิน เหลือใช้ เหลือกินเหลือใช้เหลือจ่าย บางคนนั่งอยู่ตรงนี้เหลือกินโยมกินเท่าไหร่ก็ไม่หมดตื่นเช้ามาก็มีกิน เรียกว่าเหลือกินบางคนไม่มีอะไรจะกินตื่นเช้ามาก็ถามเมียบอกว่ามื้อนี้กินข้าวกับหยังเถ่า แสดงว่าไม่มีอะไรจะกิน บางคนเนี่ยพร้อมที่จะกินวันนี้พี่อยากจะทานอะไรแสดงว่ามีกินโยม มีกินมีใช้ อยากจะไปตลาดอยากจะไปช้อปปิ้งที่ไหนก็มีใช้ มีจ่าย อ่าไปจ่ายบางคนทุกวันนี้ไม่ต้องพกตังไปพกแต่โทรศัพท์ไป สแกนจ่ายใช่ไหม อ่าบางดีคืนดีก็มีโยมโทรศัพท์มาหาอาตมาบอกว่า เป็นเจ้าของธนาคาร หาว่าอาตมานี่ติดเงินเครดิต ธนาคารไหนว่าให้พระใช้เครดิตได้อาตมาจะไป ออกเครดิตอยู่ข้างหลังให้หรือเปล่า ไม่มีหรอกธนาคารไหนก็ไม่มี ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายที่นั่งอยู่ตรงนี้อยากจะเป็นผู้เพียบพร้อมไปด้วยปัจจัยสี่ มีที่อยู่อาศัย มีเครื่องนุ่งห่มมีอาหารมียารักษาโรคถ้าเรามีพร้อมปัจจัยทั้งสี่เหล่านี้อยากจะทำอะไรก็ได้ทำโยม อยากจะทำบุญก็ได้ทำอยากจะกินก็ได้กินอยากจะเที่ยวก็ได้เที่ยว ถ้าบ้านนี้เมืองนี้เป็นปกติและก็มีความสุข ถ้าหากว่าเราเป็นผู้เพียบพร้อมไปด้วยปัจจัยสี่แต่บ้านนี้เมืองนี้ไม่ปกติ อยู่ในภาวะสงครามเช่นประเทศอิสราเอลอย่างนี้มีร้อยล้านพันล้านมีความสุขไหมโยมไม่มี บางทีนอนอยู่ดีๆตู้มเดียวละหายไปเลยโยม ตึกทั้งหลังหายไปเลยเห็นไหม มีโอกาสใช้เงินไหมไม่มี ดังนั้นแสดงว่าญาติโยมทั้งหลายนี่เป็นผู้มีบุญแล้ว เกิดในที่สมควร เกิดอยู่ในที่บ้านเมืองที่เต็มไปด้วย บุคคลที่มีศีลมีธรรม ฉะนั้นถึงวันสำคัญถึงเทศกาลสำคัญเราก็ไม่ปล่อยปละละเลย นี่มาทำบุญทอดกฐิน กฐินเป็นเรื่องของผ้าโยมเป็นเรื่องของผ้าไตรจีวรไม่ใช่เรื่องปัจจัย ปัจจัยนี่เป็นบริวารเอาบริวารเนี่ยแหละมาก่อสร้างถาวรวัตถุไว้ในพระพุทธศาสนา แต่อาตมาอยากจะ บอกกับญาติโยมทั้งหลายว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของนอกกาย เป็นของนอกกายกุฏิวิหารศาลาโบสถ์อะไรต่างๆเนี่ยเป็นของนอกกาย ฉะนั้นเราสร้างข้างนอกแต่อย่าลืมสร้างข้างในไปด้วยโยม สร้างสิ่งที่อยู่ในใจของเราเนี่ยให้มีความสุข นั่งอยู่ที่ไหนก็ให้มีความสุขอยู่บ้านก็ให้มีความสุขอยู่ป่าก็ให้มีความสุขอยู่วัดก็ให้มีความสุขหาความสุขให้เจอโยมถ้าเราหาความสุขไม่เจอถึงมีจะมีทรัพย์สมบัติเข้าของมากมาย แต่เราหาความสุขไม่ได้นะโยมเออเราจะมีไปทำไม ฉะนั้นบัณฑิตและนักปราชญ์ท่านบอกว่าทรัพย์เป็นเครื่องเกื้อหนุนให้เราเนี่ยได้สร้างคุณงามความดี ให้เราเนี่ยได้หาความสุขเมื่อเรามีทรัพย์แล้ว เรามีศรัทธาแล้วเราก็ทำได้ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ญาติโยมทั้งหลายบริจาคมาเนี่ย ท่านเอามาสร้างถาวรวัตถุไว้ในพระศาสนาเป็นเจดีย์ของเราทั้งหลายทุกคนโยม สิ่งเหล่านี้เป็นเจดีย์ของเราเป็นอนุสาวรีย์ของเราทุกคนที่ร่วมด้วยช่วยกันครั้งหนึ่ง เราระลึกนึกถึงได้ว่า ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เราได้มาก่อสร้าง เราได้มาร่วมสร้างเราได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพเราก็ภูมิใจ เราก็ดีใจเราเกิดเป็นบุญน่ะ เกิดเป็นบุญขึ้นมา ฉะนั้นเพิ่นว่าใช้ทรัพย์ตนเองให้เกิดประโยชน์ถึงแม้จะทำมากทำน้อยก็เป็นบุญโยม ทำบุญไม่ต้องทำมากหรอกคนละยี่สิบบาท อ่าเอาเอาคนละยี่สิบบาทอย่างน้อยได้คนละยี่สิบบาทนี่สุดยอดละ อาตมาไม่ซีเรียสนะ อ่า ไม่ซีเรียสนะขอให้ได้คนละยี่สิบบาทนี่สุดยอดละห้าคนก็ร้อยไอโยม ห้าสิบคนก็พันนะ เนี่ยอาตมานั่งอยู่นี่อาตมาก็ได้นะโยม อ่าได้เดี๋ยวโยมเข้ามาเที่ยวเดี๋ยวเขาก็หย่อนคนละยี่สิบบาทยี่สิบบาท เนี่ย อ่านั่งอยู่นี่ก็มีหลวงพ่อหาตังค์ให้นะ อ่าไม่ต้องไปเอาเอามากหรอกเอาละยี่สิบบาทนี่แหละสร้างวัดนะ ถ้าล้านคนเป็นเท่าไหร่โยมยี่สิบล้านเห็นไหมไม่น้อยเลยอุโบสถเราเนี่ยไม่ถึงยี่สิบล้านหรอกฉะนั้นร่วมด้วยช่วยกันเห็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาแล้วก็ดีใจปลื้มใจเลย อาตมาถึงแม้ ไม่ได้ร่วมไม่มีส่วนร่วมอะไรมากมายแต่ก็มีความจริงใจยินดีและก็อนุโมทนากับเจ้าภาพทุกท่านทุกคนนะ ที่ได้เสียสละ ปัจจัยที่พอที่จะเสียสละได้ไม่เดือดร้อนตนเองและผู้อื่นฉะนั้นวันนี้บุญกุศลที่ท่านทั้งหลาย ได้มาทนุบำรุงพระศาสนาอาตมาภาพพร้อมทั้งคณะสงฆ์ก็ขออนุโมทนา ในเจตนาอันเป็นบุญเป็นกุศล ในการกระทำครั้งนี้ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงเป็นผู้เจริญด้วยอายุวันนะ สุขะภละปฏิภาณธนสารสมบัติปรารถนาสิ่งใดถ้าไม่ผิดต่อศีลต่อธรรมไซ ขอให้ความปรารถนานั้นจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ อ่าต่อไป